วาสโตเดคืออะไร ใครบ้างเป็นเมนอสชั้นวาสโตเดวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manga Story กับเรื่องราวของบลีชเทพมรณะกับซีรีส์สารานุกรมบลีชกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าวาสโตเดกันลงให้ลึกอีกสักเล็กน้อยนะครับว่าไอ้วาสโตเดหรือว่าวาสโตลอดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะ แล้วก็เป็นปัญหาโลกแตกแคลงใจชาวบลีชมานานแสนนานนะครับผมกับเรื่องที่ว่าเอสปาด้าตัวไหนบ้างเนี่ยที่เป็นเมนอสชั้นวาสโตเดครับวันนี้เราจะมาตามล่าหาความจริงกันครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องราวของวาสโตเดนะครับผมเราก็ต้องทำความรู้จักกับคำว่าฮอลโลอารันคาแล้วก็เอสปาด้ากันก่อนนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำคลิปแยกอธิบายเรื่องราวเหล่านั้นไว้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่รู้จักกับมันดีพอเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับผมว่าฮอลโลเนี่ยก็คือวิญญาณร้ายที่เล่นงานทั้งคนเป็นและคนตายเพื่อกัดกินวิญญาณและบางทีฮอลโลเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นอารันคาครับนั่นก็คือกลุ่มฮอลโลที่ถอดหน้ากากออกและได้รับพลังยมทูตมาครอบครองซึ่งการวิวัฒนาการของอารันคานั้นเนี่ยก็มีทั้งพวกอารันคาเทียมแล้วก็พวกอารันคาร่างสมบูรณ์นะครับการเกิดอารันคาโดยธรรมชาตินั้นเนี่ยมันมักจะเกิดอารันคาที่ไม่สมบูรณ์มากนักนะครับกลุ่มก้อนของพลังกดดันวิญญาณนี้ยังขุ่นมัวอยู่นะแต่ถ้าว่าหากได้รับการพัฒนาด้วยพลังของโฮเงคุหรือว่าลูกแก้ววินาศเนี่ยก็จะก่อให้เกิดอารันคาร่างสมบูรณ์ได้ไม่ยากเย็นนะครับและพวกมันจะได้รับพลังมหาศาลตามมาครับและนั่นครับผมมันก็ทำให้เกิดกองกำลังอารันคาที่มีความแข็งแกร่งครับและในหมู่อารันคาเนี่ยผู้ที่มีฝีมือในการสังหารและก็แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยก็จะรับมอบหมายเลขทั้งสิบนะครับผมพร้อมการถูกเรียกว่าเอสปาดาซึ่งก็ประกอบไปด้วยหมายเลขหนึ่งพีเมราเอสปาดาโคโยเตสตาร์กและลิลิเนตจินเจแบ็กหมายเลขสองเซกุนโดเอสปาดาบาริกันลุยเซียนบานหมายเลขสามเทสเอสปาดาเทียฮาเรเบลแล้วก็เนเลียนโทโอเดลชิเวงอดีตหมายเลขสามหมายเลขสี่ควอโตเอสปาดาอุนคิราเซเฟอร์หมายเลขห้าควินโตเอสปาดานอยทราจิกาหมายเลขหกเซกตาเอสปาดากริมจอแจ็คแจ็คและลูปี้แอนติเนอร์หมายเลขเจ็ดเซปติโมเอสปาดาโซมาลีเรรูหมายเลขแปดออกตาเอสปาดาซาเอลอพอลโลแกรนส์หมายเลขเก้านูเบโนเอสปาดาอาโรนิโรอาลูเอรีและหมายเลขสิบยามิริยาโก้นะครับผมเมื่อปลดปล่อยดาบแล้วเขาจะกลายเป็นซีโร่เอสปาดาเอสปาดาหมายเลขศูนย์ครับซึ่งเอสปาดาเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ไอเซนโซซิกินี่ลงทุนลงแรงรวบรวมมานะครับเพื่อเป็นตัวหมายในการเปิดฉากกับยมทูตตามความต้องการของเขานะเอาละครับผมเรามาพูดถึงวาสโตเรซึ่งเป็นประเด็นหลักในคลิปนี้กันดีกว่านะครับมันก็คือเมนอสชั้นสูงสุดครับในบรรดาเมนอสทั้งหมดโดยจากคำกล่าวอ้างของฮิสึกยะโทชิโร่หัวหน้าหน่วยที่สิบเนี่ยได้กล่าวไว้ในมังงะตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยว่าเมนอสนั้นเนี่ยแบ่งหลักๆได้สามชั้นด้วยกันครับนั่นก็คือกินเลียนหรือว่าเมนอสกลางเดย์เป็นเมนอสชั้นต่ำสุดมีจำนวนมากที่สุดลักษณะเด่นก็คือตัวใหญ่แต่ว่าเชื่องช้าและสติปัญญาต่ำครับ ต่อมาก็คือแอจูกัสขนาดเล็กลงมากว่ากินเลี่ยนเล็กน้อยครับผมมีจำนวนไม่มาก แต่มีความฉลาดเฉลียว และพวกมันเนี่ยมักจะเป็นผู้นำของเหล่ากินเลี่ยนนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับผมวาสเตอร์เดเมนอสชั้นสูงสุดฮิซึกายะโทชิโร่กล่าวว่าเป็น Hollow ที่มีขนาดเล็กที่สุดพอกับมนุษย์นะครับ มีจำนวนน้อยมากนะว่ากันว่าทั้งฮุยโกมันโดเนี่ยมีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ และว่ากันว่าความสามารถของวาสโตเดเนี่ยเหนือกว่าหัวหน้าหน่วยเสียอีกนะ และนี่ก็เป็นข้อมูลอ้างอิงที่ชัดเจนที่สุดของการอธิบายลักษณะของวาสโตเดในมังงะเรื่องบลีชเทพมรณะนะครับ และก็จากข้อมูลที่ฮิซึกายะกล่าวไว้ข้างต้นเนี่ยเราก็พอจะเห็นภาพได้ถึงระดับความแข็งแกร่งของเมนอสระดับวาสโตเดนะครับ แต่ประเด็นก็คือในมังงะบลีชเทพมรณะเนี่ยอาจารย์คุโบะคนเขียนเนี่ยไม่ได้มีการเขียนระบุชัดเจนเลยนะสิครับว่า Hollow ตัวไหนบ้างที่เป็นเมนอสชั้นวาสโตเดแต่มันก็แอบมีไปเฉลยเล็กๆน้อยๆในบลีชรูปแบบอื่นนะครับผมเช่นนิยายหรือว่า anime นะ ซึ่งนั่นนะครับผมมันก็ทำให้แฟนบลีชเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยต่างพากันตั้งกระทู้กันทั่วหน้าว่าเอสปาด้าตัวไหนบ้างที่เป็นวาสโตเดและก่อนที่เราจะไปตามล่าหาหลักฐานว่าใครเป็นวาสโตเดบ้างเนี่ยเรามาพูดถึงการเกิดของวาสโตเดกันก่อนครับวาสโตเดนั้นเนี่ยเกิดขึ้นและก็วิวัฒนาการเองตามธรรมชาติครับแล้วก็เมนอสชั้นแอจูกัสหลายๆตัวนั้นเนี่ยมีความต้องการอยากจะกลายเป็นวาสโตเดเพื่อความแข็งแกร่งครับก็สืบเนื่องมาจากว่าในฮุยโกมอนโดนั้นเนี่ยผู้แข็งแกร่งเท่านั้นจะอยู่รอดนะฮอนโลที่อ่อนแอนั้นเนี่ยก็จะถูกผู้ที่แข็งแกร่งกัดกินครับซึ่งมันก็เป็นสัจธรรมของฮอนโลอยู่แล้วนะครับผมยกตัวอย่าง backstory ของกิมจอแล้วก็ฟราเชียนของเขานะในขณะที่พวกเขานี่เป็นแอดจูกัสนะครับและก็ทุกคนมีเป้าหมายที่อยากจะเป็นวาสเตอร์เดโดยสิ่งที่พวกเขาทำนั้นเนี่ยก็คือการกินฮอนโลให้ได้มากเรื่อยๆเนี่ยเพื่อหวังจะพัฒนาต่อไปครับซึ่งในมังงะตอนที่ สองร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยก็ได้ระบุว่าในการเป็นแอดจูกัสนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานแล้วก็เสียดแทงอย่างมากครับและสิ่งที่น่ากลัวอย่างมากนั่นก็คือการกลัวการถดถอยนะว่ากันว่าผู้ที่เป็นแอดจูกัสเนี่ยหากไม่กลืนกินฮอนโลไปเรื่อยๆเนี่ยความเป็นแอดจูกัสเนี่ยก็จะถดถอยจนกลับกลายเป็นกินเลี่ยนเลยครับและผู้ที่ถูกกินแม้เศษเสี้ยวน้อยนิดเนี่ยการพัฒนาก็จะสิ้นสุดอยู่แค่นั้นครับและก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ถดถอยไปเป็นกินเลี่ยนแล้วเนี่ยจะไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้อีกเลยครับแอดจูกัสนั้นถือว่าเป็นเมนอสที่ต้องต่อสู้กับสถานะตนเองอย่างมากที่สุดเลยนะครับทางเดียวที่จะอยู่รอดแล้วก็คงสภาพนี่ก็คือการกัดกินไปเรื่อยครับแต่ทว่ามันก็ไม่เป็นเช่นนั้นครับแนวคิดที่ว่าการกินฮอลโลให้ได้มากเรื่อยๆเนี่ยเพื่อจะได้ให้กลายร่างเป็นวาสโตเร่นั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นความจริงครับพวกเซาหลงดีรอยแอจูกัสที่คอยติดตามกิมจอเพื่อหวังว่าจะได้กัดกินฮอลโลไปเรื่อยๆเพื่อจะได้พัฒนาเป็นวาสโตเร่นั้นเนี่ยก็ต้องล้มเลิกความตั้งใจครับพวกเขากล่าวว่าเขารู้ซึ้งดีแล้วว่าไม่มีทางที่จะเป็นวาสโตเร่ได้หลังจากที่พวกเขากินฮอลโลเป็นพันๆตนแล้วเนี่ยพลังเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยและก็ตระหนักแล้วว่าถึงจะกินให้มากกว่านี้นั้นก็ไม่มีประโยชน์ครับโดยเขายังกล่าวอีกว่าลึกๆแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยรู้อยู่แก่ใจแล้วครับอาจจะเป็นตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วก็ได้นะครับผมพริบตาที่ฮอลโลเกิดมาแล้วเนี่ยเขาก็รู้ดีแล้วว่าพวกเขาเนี่ยเป็นได้แค่แอดจูกัสเท่านั้นครับและสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้บอกให้กริมจอเนี่ยกินพวกเขาซะเพื่อหวังว่าจะพัฒนาต่อไปได้นะครับหลักฐานก็คือกิมจอกล่าวว่าพวกเจ้ามันขี้ขลาดไม่ว่าหน้าไหนก็มีแต่พวกขี้ขลาดงั้นข้าจะกินก็ได้จงกลายเป็นเลือดเนื้อข้าแล้วคอยดูข้าต่อไปข้านี่แหละคือราชาที่แท้จริง และหลังจากนั้นนะครับผมกิมจอเนี่ยก็กัดกินพวกเซาหลงดีรอยนะแต่อาจจะเป็นการกินแค่เศษเสี้ยวเดียวไม่ถึงกับตายนะครับเพราะว่าตอนต่อมาที่พัฒนาเป็นอารันคาแล้วเนี่ยพวกเซาหลงเนี่ยก็ยังได้มาเป็นฟราเชียนให้กับกิมจอนะและตอนที่พวกซอหลงพ่ายแพ้เนี่ยไอเซนเนี่ยบอกกับนินอีกว่าไม่ต้องเสียดายหรอกนินพวกนั้นมันก็แค่กินเลี่ยนซึ่งนั่นมันก็แสดงให้เห็นว่าในอดีตตอนที่เป็นฮอลโลแล้วเนี่ยพวกซอหลงเนี่ยถูกกิมจอกัดกินครับจนถดถอยกลายเป็นกินเลี่ยนตามทฤษฎีจริงๆนะโดยจากแนวคิดข้างต้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าผู้ที่เป็นวาสโตเดนั้นเนี่ยจะถูกกำหนดมาตั้งแต่แรกเกิดด้วยพลังกดวิญญาณของตนเองตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วครับและนั่นครับผมมันก็ทำให้พวกวาสโตเดในฮุยโกมันโดนั้นเนี่ยมีน้อยมากขนาดที่ว่านับมือได้เลยเอาละครับผมเรามาพูดถึงความแข็งแกร่งของระดับวาสโตเดกันก่อนนะครับวาสโตเดนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นร่างพัฒนาที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแกร่งที่สุดของฮอลโลนะครับว่ากันว่าแข็งแกร่งกว่าหัวหน้าหน่วยซะอีกนะซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นจริงเสมอไปนะครับผมอาจจะเป็นแค่แนวคิดที่ยมทูตเนี่ยสั่งสอนกันมาเท่านั้นนะโดยในนิยาย Bleach Spirit Forever With You เนี่ยได้มีการระบุว่าเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ปีก่อนนะครับผมคุริยาชิกิเคมปาจิรุ่นที่เจ็ดเนี่ยได้พูดคุยกับเคียวราคุชุนซุยโดยระบุว่ามันก็จริงแหละที่ในหนังสือเรียนของสถาบันวิญญาณชินโอเนี่ยได้มีการระบุว่าเมนอระดับวาโตเดเนี่ยเป็น Hollow ที่มีพลังมหาศาลยิ่งกว่าหัวยมทูตระดับหัวหน้าหน่วยแต่ว่าในระดับหัวหน้าหน่วยด้วยกันเนี่ยก็ใช่ว่าทุกคนจะมีความสามารถเท่าเทียมกันทั้งหมดครับแม้จะปลดปล่อยบังไคได้เหมือนกันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าความสามารถของมันจะเหมาะกับการต่อสู้เสมอไปนะซึ่งนั่นนะผมมันก็เป็นปัจจัยที่อาจทำให้หัวหน้าหน่วยเนี่ยพลาดท่าพ่ายแพ้เมนอสได้ดังนั้นสถาบันวิญญาณชินโอเนี่ยจึงสอนยมทูตว่าการจัดการกับเมนอสนั้นเนี่ยเป็นงานของหน่วยราชันเท่านั้นเพื่อเน้นย้ำให้เหล่านักเรียนที่จะกลายเป็นยมทูตในอนาคตนั้นเนี่ยตระหนักถึงความร้ายกาจและก็ระมัดระวังในยามที่ต้องเผชิญหน้ากับเมนอสครับซึ่งระดับความแข็งแกร่งของฮอลโลปกติกับฮอลโลที่ได้กลายร่างเป็นอารันคาโดยฮุยคุนั้นเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างมากครับผมโดยอารันคาร่างสมบูรณ์นั้นเนี่ยมีพลังมากกว่าหลายเท่าเลยนะยกตัวอย่างใน anime ตอนที่ สองร้อยแปดสิบสี่ ครับผมที่ว่าด้วยเรื่องการย้อนอดีตเรื่องราวของเทียฮาเรเบลเอสปาด้าหมายเลขสามสมัยที่เขายังเป็นฮอลโลอยู่นะครับผมโดยเหตุการณ์คร่าวๆนั้นก็คือฮาริเบลเนี่ยได้เข้ามาช่วยชีวิตแอจูกัสสาวที่อ่อนแอตนหนึ่งนามว่าอาปัชครับที่กำลังจะโดนแอจูกัสหนุ่มกัดกินนะฮาริเบลเนี่ยได้จัดการกับแอจูกัสหนุ่มตนนั้นเนี่ยได้อย่างง่ายดายด้วยความแข็งแกร่งของเขาครับแล้วก็เขาเนี่ยเป็นคนที่มีพลังกดดันวิญญาณสูงต่างจากฮอลโลทั่วไปอย่างมากนะและในตอนนั้นเองครับผมเขาก็ได้ถูกระบุว่าเป็นเมนอสชั้นวาสโตเดแต่ทว่าต่อมาเขาก็ได้เจอกับอารันคาที่ได้รับพลังโฮเยคุของไอเซนครับซึ่งอารันคาตอนนี้ก็เคยเป็นแค่ฮอลโลชั้นแอดจูกัสธรรมดามาก่อนนะครับและก็เป็นลูกน้องของบาลากันที่เคยถูกฮาริเบลในเล่นงานมาก่อนด้วยนะโดยฮาริเบลที่เป็นฮอลโลระดับวาสโตเดนั้นเนี่ยไม่อาจต้านทานความแข็งแกร่งของอารันคาตนนั้นได้เลยนะครับและเกือบจะพ่ายแพ้ต่ออารันคาแอดจูกัสตนนั้นด้วยซ้ำนะจนไอเซนซูซูกิเข้ามาขวางนะครับแล้วก็ชักชวนให้เขาเนี่ยเข้าร่วมกับกองกำลังอารันคาแล้วก็จาก anime ตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าขนาดฮาริเบลตอนที่เธอเป็นฮอลโลชั้นวาโตเดแล้วเนี่ยซึ่งเป็นฮอลโลชั้นสูงสุดแล้วนะครับก็ยังเกือบที่จะพ่ายแพ้ต่ออารันคาชั้นแอดจูกัสเลยนั่นแสดงเห็นว่าอารันคานั้นเนี่ยมีพลังต่างชั้นกับฮอลโลอย่างคาดไม่ถึงจริงๆครับและกองกำลังอารันคาของไอเซนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งกว่าฮอลโลชั้นวาสโตเดธรรมดาอย่างแน่นอนเลยครับ หลังจากนั้นนะครับผมฮาริเบลเนี่ยก็ได้เข้ากับกองกำลังของไอเซนนะครับผมโดยมีจุดประสงค์ที่อยากจะหยุดสงครามนะตามความคิดรักสงบของเธอนั่นแหละและเธอเนี่ยก็ได้กลายเป็นอารันคาชั้นวาสโตเรที่มีพลังเพิ่มขึ้นมหาศาลครับขณะที่ว่าถูกจัดความแกร่งให้อยู่ในระดับที่สามเลยทีเดียวและนั่นครับผมมันก็เป็นสิ่งที่ฮิซึกายะกลัวนะครับผมเขากล่าวว่าปกติแล้วอารันคาธรรมชาติทั่วไปเนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวแล้วก็เป็นปัญหาอะไรมากมายนักนะครับแต่ว่าหากฮอนโลชั้นเมนอสขึ้นไปโดยเฉพาะชั้นวาสโตเรเนี่ยหากถูกเปลี่ยนให้เป็นอารันคาโดยโฮเงียคู่แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดอารันคาร่างสมบูรณ์สุดแข็งแกร่งครับแถมเขายังบอกอีกว่าหากมีอารันคาที่เป็นวาสโตเรเกินกว่าสิบตนขึ้นไปแล้วก็โซซ i ตี้ถึงขั้นพินาศแน่ครับทีนี้เราก็มาดูกันว่านะครับผมว่าเอสปาด้าตัวไหนบ้างที่เป็นวาสโตเรแล้วก็เคยเป็นวาสโตเรมาก่อนนะโดยคนแรกที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือราชาแห่งฮุยโกมันโดผู้ปกครองลาสโนเช่เอสปาด้าหมายเลขสองบารากันลุยเซียนบานผู้ที่ปกครองฮุยโกมันโดมาอย่างช้านานหลายร้อยพันปีนะครับก่อนที่ยมทูตจะเข้าถึงดาบฟันวิญญาณด้วยซ้ำนะโดยในนิยายบลีชแคนเฟียยูโอเนเวิลเล่มที่สามบทที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยได้มีการระบุชัดเจนเลยนะครับผมว่าเขาเนี่ยเป็นวาสโตเดตนแรกที่ก่อกำเนิดขึ้น บารากันถือว่าเป็นวาสโตเดที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับสภาพของเขานั้นเนี่ยเป็นฮอนโลที่มีรูปร่างเป็นโครงกระดูกของมนุษย์ครับสวมมงกุฎทองคำบนหัวนะซึ่งมันก็ย้อนแย้งกับคำว่าฮอนโลอย่างมากนะครับบารากันมีพลังแห่งความชรานะครับผมนั่นก็คือเรสปิราลมหายใจมรณะสิ่งใดที่โดนเรสปิราสัมผัสเนี่ยมันจะคลืบคลานเข้าหาสิ่งนั้นจนเปื่อยสลายและสูญสิ้นไปครับโดยบารากันบอกว่ารูปแบบความตายที่เขาควบคุมก็คือความชราความชราคือที่สุดของพลังความชราคือเวลาเป็นพลังแห่งความตายที่ไม่มีสิ่งไหนหลีกหนีได้เลยเขาปกครองฮุยโกมันโดเสมอมานะครับผมจนกระทั่งเขาได้พบกับไอเซนซูซูเกะแล้วก็ได้พลาดท่าให้แก่พลังของเคียวกะซุยเกสึและก็ความแข็งแกร่งของไอเซนครับจนต้องสยบและก็ยอมรับพลังของฮุยคู่ของไอเซนนะเพื่อหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ฆ่าไอเซนด้วยน้ำมือของเขาเองครับคนต่อไปก็คงจะเป็นเทรสเอสปาดาเทียฮาริเบลนะครับราชินีแห่งฮุยโกมันโดซึ่งเธอเนี่ยถูกยืนยันว่าเป็นวาสโตเดในเวอร์ชัน anime นะครับแล้วก็บารากันเองเนี่ยก็เคยมาติดต่อให้ไปเป็นลูกน้องอีกด้วยนะโดยสมัยที่เป็นฮอลโลนั้นเนี่ยรูปร่างของเธอนั้นไม่ต่างจากร่างรีเซอร์ชันตอนเป็นอารันคามากนักนะครับเธอยังคงใช้ดาบทีบูรอนในการโจมตีเช่นเดิมนะพอมาเป็นอารันคาและในรูปลักษณ์ของเธอเนี่ยเหมือนมนุษย์มากขึ้นครับแต่ยังคงหน้ากากฮอนโลตรงปากแล้วก็ช่วงอกนะใน anime นั้นเนี่ยไฮเบลเนี่ยเป็นวาสโตเดที่ไม่ได้กลืนกินฮอนโลที่พ่ายแพ้ตนแม้แต่น้อยนะครับเพียงแค่ไล่ไปเท่านั้นนะและก็ดูเหมือนเธอเนี่ยจะต่อสู้เพื่อปกป้องตนเองเป็นวันเท่านั้นครับเขาเป็นคนที่ยึดถือในเรื่องของความเสียสละนะครับและนั่นครับผมก็เป็นรูปแบบความตายที่เขาควบคุมพอภายหลังจากจบศึกของไอเซนแล้วเนี่ยเธอก็ได้รับการรักษาจากโอริฮิเมะอิโนเอะนะครับและกลับมายังฮุยโกมันโดพร้อมกับการปกครองฮุยโกมันโดเนี่ยต่อจากไอเซนด้วยความจำเป็นครับใน Data Book Bleach Unmasked เนี่ยได้มีการระบุว่าสิ่งที่เธอกลัวนั้นกำลังจะกลับมาครับผมนั่นก็คือหากไม่มีผู้ที่แข็งแกร่งปกครองฮุยโกมันโดการต่อสู้ระหว่างฮอนโลกับฮอนโลนั้นเนี่ยมันก็จะกลับมาครับและนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเนี่ยเข้าร่วมกับไอเซนนะเพราะหวังว่าจะไม่มีการต่อสู้กันเองในหมู่ฮอนโลแถมเธอยังบอกอีกว่าดวงอาทิตย์ปลอมนั้นเนี่ยไม่สามารถนำแสงสว่างมาสู่ความมืดในฮุยโกมันโดได้ และสิ่งที่จำเป็นจริงๆก็คือความมืดที่เงียบสงัดเท่านั้นฮาริเอลถือได้ว่าเป็น Hollow ชั้นเมนอตวาสโตเรที่มีเหตุมีผลมากพอสมควรนะครับสามารถพูดคุยตกลงข้อเสนอต่างๆกับยมทูตได้ดีพอสมควรนะครับเช่นในนิยายบลีชแค้นเฟียเนี่ยหลังจากเสร็จศึกของควินซี่แล้วเนี่ยเธอเองก็รอดมาจากห้องขังที่โดนจูฮาบัตขังไว้นะครับด้วยการช่วยเหลือของเนลนะและฮาริเวลเนี่ยก็ยังได้พูดคุยเล็กน้อยนะครับผมกับเฮียวซิเบอิจิเบที่วังราชาวิญญาณก่อนที่จะแยกย้ายกลับมาที่ฮุยโกมันโดแล้วก็ปกครองฮุยโกมันโดร่วมกับเนลต่อไปครับต่อไปคนที่ต้องพูดถึงก็คือพรีเมราเอสปาราโคโยเต้สตาร์แล้วก็ลิลิเนตเจนเจแบ็กครับเอสปาราหมายเลขหนึ่งสตาร์และลิลิเนตเนี่ยเป็นเอสปาราที่ไม่ได้มีการระบุเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับว่าเขาเป็นวาสโตเดแต่ดูจากตำแหน่งและก็ลักษณะของเขาเนี่ยก็คงจะบอกได้ว่าเขานี่แหละเป็นหนึ่งในวาสโตเดอย่างแน่นอนครับเนื่องมาจากว่าเขาเป็นเอสปาราที่มีพลังกดดันวิญญาณสูงมากเลยนะขนาดที่ว่าสามารถยิงเซโร่เนี่ยต่อเนื่องเป็นพันๆนัดได้เลยนะนั่นก็คือเซโร่เมทาเจตานะครับซึ่งการทำแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องใช้แรงดันวิญญาณมหาศาลอย่างมากครับประกอบกับ backstory ของเขาเนี่ยขณะที่เขายังเป็น Hollow เนี่ยสภาพร่างกายของเขานั้นเนี่ยแทบจะเหมือนมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับเขาได้ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวอยู่ที่ฮุยโกมันโดและมีพลังกดดันวิญญาณมหาศาลอย่างมากนะขณะที่ว่า Hollow ที่เป็นเพื่อนของเขาที่เคยอยู่ร่วมกันนั้นเนี่ยจิตวิญญาณก็เสื่อมโทรมแล้วก็สลายไปเองไม่อาจรักษาสภาพไว้ได้เลยครับและนั่นครับผมมันก็ทำให้เขาเนี่ยต้องอยู่โดดเดี่ยวไร้เพื่อนฝูงเพราะว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งเกินไปครับอย่างนี้ก็มีนะครับจนขนาดที่ว่าเขาเนี่ยต้องแบ่งวิญญาณออกมาเป็นสองคนนะเป็นทั้งสตาร์และก็ลิลิเนตเพื่อหลีกหนีความเปล่าเปลี่ยวและก็ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ได้พบกับไอเซนโซซิเกะครับผู้ที่มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะเป็นเพื่อนของเขาได้และก็ได้มาชักชวนสตาร์เนี่ยให้เข้าร่วมกับกองกำลังอารันคาครับและเหตุผลที่สตาร์กต่อสู้และเข้ากับกองกำลังของไอเซนนั้นเนี่ยนั่นก็เพราะว่าเขาต้องการเพื่อนเท่านั้นครับสตาร์กถือได้ว่าเป็น Hollow ที่มีความแปลกมากอีกคนนะเป็น Hollow ที่มีจิตวิญญาณอ่อนไหวราวกับมนุษย์ในตอนที่บารากันพ่ายแพ้และตายลงไปนั้นเนี่ยปฏิกิริยาในการต่อสู้ของเขาเนี่ยก็ต่ำแล้วก็ผิดแปลกไปทันทีครับนั่นก็แสดงเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่หวั่นไหวต่อเรื่องการตายของเพื่อนพ้องมากพอสมควรครับส่วนคนที่ถูกระบุว่าเคยเป็นวาสโตเดก็มีเช่นกันนะครับผมโดยในนิยายบลีช Spirit Forever with You ที่ว่าด้วยเรื่องราวหลังจากจบศึกไอเซนแล้วก็อิจิโกะเนี่ยได้สูญเสียพลังยมทูตไปก็ได้มีการย้อนอดีตและเปิดเผยว่าซาเอลอพอลโลแกนส์เนี่ยตัวเขาเองก็เคยเป็นวาสโตเดมาก่อนเหมือนกันครับซึ่งอยู่ในช่วงที่บารากันเนี่ยปกครองฮุยโกมันโดนะซาเอลอพอลโลในสมัยนั้นเนี่ยค่อนข้างมีความเกรี้ยวกราดพอสมควรนะเขาตระหนักว่าสัญชาตญาณความรุนแรงของเขาเนี่ยขัดขวางไม่ให้เขาเนี่ยบรรลุศักยภาพสูงสุดในฐานะนักวิทยาศาสตร์เขาจึงได้ทำกระบวนการแยกความรุนแรงออกจากร่างกายของเขาครับและสิ่งที่เขาแยกออกมานั่นก็คืออิลฟอร์ดแกรนส์หรือนั่นก็คือพี่ชายของเขาเองครับทำให้เขาเนี่ยสูญเสียพลังกดดันวิญญาณอย่างมากนะจนทำให้เขาเนี่ยถดถอยกลับกลายไปเป็นแอดจูกัสและถูกลดไปเป็นพีวารอนเอสปาดาหลังจากการพัฒนาเป็นอารันคาแล้วเนี่ยซาเอลพอลแกนก็ได้รับเลือกให้เป็นเอสปาดาหมายเลขแปดเพราะว่าพลังวิทยาศาสตร์ของเขาครับอีกคนที่น่าจะพูดถึงมากที่สุดนะครับผมนั่นก็คืออุนคิราเซเฟอร์เอสปาดาหมายเลขสี่เอสปาดาหนุ่มน้อยไร้เดียงสาที่เหมือนกำลังจะตามหาหัวใจของเขาอยู่นะครับและดูเหมือนว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นวาสโตเดอีกคนก็ได้ครับด้วยหลักฐานทางข้อมูลต่างๆที่ปรากฏก็คือรูปร่างของเขาขณะเป็น Hollow นั้นเนี่ยมีความใกล้เคียงกับมนุษย์อยู่บ้างครับและก็ด้วยความที่เขาบอกว่าเอสปาดาหมายเลขสี่ขึ้นไปแล้วเนี่ยมีกฎก็คือห้ามปลดปล่อยดาบฟันวิญญาณภายใต้ท้องฟ้าของลาโนเช่เนื่องมาจากว่ามีพลังงานมหาศาลมากเกินไปจนอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อปราสาทได้ และจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็อาจจะบ่งบอกโดยนัยนะครับผมว่าเอสปาด้าหมายเลขสี่ขึ้นไปนั้นเนี่ยอาจจะเป็นวาสโตเด้ก็เป็นได้ครับและในจากมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ฮิซึกายะโทชิโร่เนี่ยได้อธิบายเรื่องราว Hollow ชั้นวาสโตเด้ให้แก่พวกอิจิโกะฟังเนี่ยอาจารย์คุโบะเนี่ยก็ได้วาดรูปเงาขึ้นมาครับและเงานั้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเงาของอุนคิราอย่างมากเลยนะหรือนั่นมันอาจจะเป็นการบอกไกลๆว่าอุนคิราเซเฟอร์เนี่ยเป็นวาสโตเด้ด้วยก็ได้ครับส่วนเอสปาด้าตนอื่นนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการระบุชัดเจนนะครับผมว่าใครบ้างที่มีลักษณะเข้าข่ายของความเป็นวาสโตเด้นะและเพื่อนๆเลยครับผมคิดว่าใครบ้างที่เป็นวาสโตเด้และเพื่อนๆคิดว่าอุนคิราเซเฟอร์เนี่ยเป็นวาสโตเด้หรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเพราะว่าบางทีนี่ผมอาจจะตกหล่นไปได้นะสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงท้ายคลิปนะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ